สวัสดีครับ ทริปนี้จะอยู่ที่ไร่ปอเทืองนะครับ ที่ อมเลียงนะฮะจังอำเภอ กำปงนะฮะ จังหวัดกำปงสปือนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไร่ปอเทืองที่ว่า เขาปลูกเพื่อให้เป็นปุ๋ยฮะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มละกำลังเริ่มบานแล้วครับ ก็อีก อาทิตย์หนึ่งนี่คงจะ สวยงามนะฮะ ยังไงเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าเขายังไม่ทันไถนี่ จะมาถ่ายทำให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็ชมไปพลางๆก่อนนะครับ ให้ดูวิวรอบๆกันฮะ ด้านนู้นที่เห็น ฟันไฟขึ้นอยู่ จะเป็นโรงน้ำตาลฮะ อันนู้นก็จะเป็น ทิวเขาละไร่อ้อยนะครับ ที่เห็นพนมเขาลูกใหญ่นี่คือพนมปิฮะ จะเป็นไร่อ้อยทั้งหมดนะครับต่อไปที่เห็นด้านนี้ก็คือเป็นพนมรอง นี่จะเป็นไร่อ้อยลอยล้อมรอบนะครับ สิ่งที่พาเรามาวันนี้ก็คือ คันนี้ครับ เสือภูเขาใจแอนนะฮะ รักยิ่งกว่าเมียนะครับคันนี้ ภูเขาที่เห็นด้านหน้านี่จะเป็นพนมออเล่านะฮะ โอเคครับ แล้วก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องซูโม่กับปู่นพครับ โอเคครับ สวัสดีครับ